แม่จ้าสวนกันจ้า พี่น้อง นี่สวนกันจ้า
อุ้ยเกียวดูสิ จุ๊บพี่เหรอลูก
พี่ไม่เคยจุ๊บ
อืม อย่าไปกวนเอื่อยลูกอย่าไปกวนเอื่อยมามามา
ฮัลโหล
พี่ขวัญครับ
พี่ขวัญครับ
พี่เจไปเที่ยวครับ พาพี่เจไปเที่ยวครับ
พี่เจอยากไปเที่ยวรายการป๊าป๊าครับ ใช่ไหมพี่เจอยากไปเที่ยวรายการที่ป๊าป๊าทำไหมครับ ใช่ใช่ครับ
ชอบยุด
จ้า เราก็
บุษบาตาคงมาพบงาม
โตโตเดสาวห้าใบโก
ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง
กระเป๋าสัวโซควรเกินใคร
ให้เขาเด็ดให้เขาดมแสดงว่าส่งมือไทย
วันเกิด
บุษบาตาคงมาพบงาม
โตโตเดสาวห้าใบโก
โอ้ยพ่อ พ่อดูนี่ กราบยายกราบยาย อืม กราบยายอุ้ยกราบตา ตาอุ้ยกราบตา ไปโรงเรียนนะ จ้า เอาเอาไว้พักก่อนจ้า
บอกมวนคืออย่าง นี่เพชร อันนี้ไผ่
ไป
โอ้ย
ไป
เออ
ไป
เออพลอย
ช่วยไหมพ่อช่วย ช่วยไหนน่ารักทำไงน่ารัก ไหนน่ารักทำไง น่ารักทำไงให้พ่อดู
ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อย
น่ารัก ขึ้นเนี่ยเขิน
ยิ้มสวยหน่อย เขียนหนวดหนวด ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสิแม่โลกเบิ้ง
ยิ้มก่อน
หือหือ
ช่วยไหม ช่วยไหมดอกไม้
ไม่
ไม้
หือ
อะไร กางเกง โอ้ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมพ่อเห็นไหม เห็นไหมหนูเขียนเนี่ย ขา
เขียนหนวด เปิดกินนี่
เว้ยเว้ย จะปิดไว้
แม่ แม่เอาจุ๊บแม่หน่อยมัมมัม มัมมัมไหนมัมมัมไปจับนู่น
มัมมัมอยู่ไหน
มัมมัมอยู่ไหน
ผู้ใดมาหานี่ ผู้ใดมาหานี่ เออ
ว้ายมารอแถตัดผมส่งนี่
อืม
อืม
คือไก่กระพอปะนี่
อืม ว้าย
อ่าลูกชายมาหา
โอ้ยิ้มยิ้ม
เออน่ะเอ้ยยิ้มนานล่ะ ได้
ยิ้มโอ้ย
เอาพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
พี่ลาลิ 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 ตา
เราตอนย้อน ฉันจะเล่าเราตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จ้าพอดี พอทุ่มตรงละแต่งองค์เยื้องกายชักแถวเลียงได้ไปดูของดี
แล้วจะกลับบ้านเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ โอเค กลับไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ โอเคนะคะ จะกลับด้วยไหมล่ะ ไปด้วยไหมล่ะ ไปด้วยโอเค มาสิไปมาจะไปด้วยก็มาเร็วมา มาไป
ตาโดนน้ำมัน
อืมปากก็เบื่อแล้วเนี่ยเบาไหม
มา
ข้าวโพดเอา เอิ้นแม่ซะแม่ น่ะเอิ้นพ่อดู
โอ้เบ
พ่อ
อูปอ
เอิญย่าเอิญย่าดู
ย่า
ป้าวิทย์เป็นป้าวิทย์กันนะเอิญวิทย์กับวิวี เก่งจังเลย ใคร เออ
ล่าสุดดูเอาทุกคนดูเอา นี่เอาดูเอานี่อนอัวกันแล้วโอ้ย ยืนหน้าลำโพงเลยค่ะสองเต้าโอ้ยคากหลายพูดน่ะเพราะยังอันนี้กระดาษถือไม้อ้อมเฮียนอยู่นี่พูดน่ะ ร้องเพลงอะไรเหรอ โอ้ยบันเทิงแห้งพี่น้องลูกคอยเอา เกียวเกียวเอา เอาเอาแย่งกันละคุณอ่ะ
ไงอยู่กับเธอแบบนี้ได้ทั้งวันเพราะฉันชอบเธอเขาแล้วไงชีวิตของฉันมันดีตอนที่ฉันได้พบเธอได้ยินไหม ฉันรักเธอ อยากให้เธอลองหลับตา ให้เธอคิดภาพเหล่านั้น วันที่เราได้รักกันวันที่เราได้ใกล้กันเหมือนในภาพที่ฉันเคยฝันนี่คงไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมที่เธอมาทำให้ใจของฉันละลายแค่อยากจะบอกให้เธอได้รับรู้ฉันนั้นแอบชอบเธอ ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่รักเธอเลยเป็นไปได้ไหมถ้าฉันจะขอจีบเธอ เธอทำตัวน่ารักมากมากขึ้นทุกวันไม่ให้ฉันคลั่งรักได้ไงอยู่กับเธอแบบนี้ได้ทั้งวันเพราะฉันชอบเธอเขาแล้วไงชีวิตของฉันมันดีตอนที่ฉันได้พบเธอได้ยินไหม
ดูนี่น้องคุณดูนี่อ่ะดูนี่ <laughs> ดูอะไรนี่ลูก
น้องอยากคุยกับพ่อลูก
หนูกินดู
เอา
ไม่ได้จะเขียนกับเจ้า
โอ้ยน้องก็อย่าว่า
โอ้ยเจียว
ไม่ดูน้องสิลูกรักกันรักกันค่ะลูกรักกันนะ โอ้ยน้องก็อย่าว่าน้องพ่อ
ในถามให้น้องได้ว่าเสียเขียวได้ไหมดีกว่าดีไหม
ดีไหม
ดีดีน้องเล่นไม่เป็นอ่ะ น้องก็เก็บไม่เป็นนะน้องจะให้
เอาว่างเลยตีนะ
บ่
เร็วลูก
พ่อแค่นี้นะ
เอาพ่อจะคุยอยู่ลูก
ให้น้องคุยก่อนให้น้องคุยก่อน
ให้น้องคุยกับพ่อก่อน
ไม่มันไม่เลี้ยง
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวสองนาทีอ่ะให้ให้คุยกับน้องเกียวหน่อยแต่น้องก็อยากคุยกับพ่อน่ะ โอ้ยน้องก็อยากเบาน้ำพอ ไปเร็วเร็ว ได้ไหมคะ ทำไมอะคะลูก
ให้น้องพูดหน่อย
เป็นไหนเจ้า นี่ไงนี่ไงพ่อจ๋า ให้น้องดูด้วย
เกี่ยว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 
ไอ้จริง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 
ไม่เห็นหน้าน้องเลย ฮัลโหล ป้าแอนนี่คุณเกี่ยวป้าแอนอ่ะ
ครับผมไปแอนไปแอนมาอาสาเลี้ยงโตเกียวครับผมพ่อครับก็ติดไปแอนตัว เดี๋ยวนี้ติดไปแอนตัว
โตเกียวยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
ยิ้มก่อน ไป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  เฮ้ย อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจ๋ากันเร็ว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  โอ้ยจะเป็นหุ่นจักกัน เอาเบิ้งก่อนซองเบิ้งน้องวิทย์เบิ้ง เบิ้งก่อนซองเบิ้งพอ เอาจุ๊บกันโอ้ยอะไรก็ได้ ไหนกับแพงค่ะเอาพ่อซื้อให้คนละเครื่องเลยงั้นอ่ะ
โต
จ๋าซื้อให้คนละเครื่องเลย
โตเกียวจุ๊บเอ้า
โอ้เห็นเลย พวกไหนจะสู้เลยไหมคะลูก
โตเกียวจุ๊บจุ๊บพี่ลิตาก่อน
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ
โตเกียวจุ๊บพี่ลิตาจุ๊บพี่ลิตา
เอาจุ๊บสิ
จุ๊บพี่ลิตาโชว์
เอาจุ๊บจุ๊บโชว์หน่อย
จุ๊บพี่ลิตาโชว์เร็ว
จุ๊บโชว์หน่อยโอ้ยน้องก็อย่าบอกกับพ่อมึงคนโกงพ่อมึงดูเดี๋ยวลง
ลิตาให้น้องดูด้วยลูกให้น้องดูด้วย ให้น้องดูด้วย
อันนี้ยิ้มเป็นบ้าวแล้ว พ่อครับอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน อ่า สวัสดีครับก่อน น้องจะคุยกับพ่อแป๊บเดียวค่ะลูกแป๊บเดียวนะคะ โอ้ยน้อง เอาเบิ้งเบิ้งซองเบิ้งพ่อ ไหนซองดูพ่อจ๋า โอ๊ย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  ไหนซองดูเออน่ารักจังเลย
有人。